เริ่ม
สวัสดีครับ
ตอนนี้
วันนี้บีจะมา
ทำใบงานเสร็จหรือยังครับทำใบงานเสร็จหรือยังครับ
เขียนแล้วครับ
อ้าวแล้วยังไงต่อ
ต่อไปบีจะนับเลขนะครับ
โอเคครับเริ่มเลยยัง
เริ่มนะครับ
โอเค go let's go
1 2 3 11 8 9 12 13 14 15 16 17 19 20
เอ้ยทำไมข้ามไปข้ามมาเล่า <laughs> เอาใหม่เริ่มใหม่เอาเริ่มใหม่หนึ่ง
2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคเก่งมากจบยังอ่ะจบยังครับ
จบแล้ว
จบแล้วเหรอครับจะไปไหนแล้วครับ
งั้นเราไปพบที่สนามเด็กเล่นกันดีกว่าครับ
แล้วก็จะไปทำอะไรนะไปปั่นจักรยานเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเคแล้วเจอกันใหม่บอกด้วยสิ
แล้วเจอกันใหม่
ในคลิปต่อไป
ในคลิปต่อไป
โอ้และ แต่ครูว่า
บ๊ายบาย
น้องๆคอมเมนต์กันเถอะ
ครูว่า